ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับมันมีตำรับยาบ้านๆเลยโบราณโบราณเลยนะครับแก้ไอแก้หอบหืดแล้วก็ลดไข้ด้วยโดยเฉพาะหอบหืดเนี่ยมันสัมพันธ์เกี่ยวกับปอดนะครับ ยังไม่มีงานวิจัยหรอกครับแต่สรรพคุณแต่โบราณเนี่ยมันน่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ควบคู่ตอนนี้กับผู้ป่วยโควิดเนี่ยลดทั้งไอแล้วก็อาจจะช่วยเรื่องปอดด้วย สี่อย่างนี้เนี่ยนะครับบ้านมากก็คือกะเพรา นะครับ แต่คนที่เขมาเนี่ย ก็มีนะครับเป็นไม้พุ่มนะครับอาจจะหาได้ ใบเสนียดเนี่ยนะครับโอ้ชื่อฟังดูไม่เพราะใช่ไหมครับใบเสนียดแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าทั้งภาคกลางภาคเหนือเนี่ย ปลูกต้นไม้นี้เอาไว้เนี่ยนะครับ เป็นไม้ประจำทุกบ้านแล้วก็อาจจะเชื่อในเรื่องของในเชิงของทางมงคลหรือขับไล่ด้วยนะครับในแง่เสนียดนะครับแต่ไม่ต้องกลัวเหมือนกับว่ามีใบเสนียดแล้วบางคนรู้สึกว่าจะต้องมีผีสางอะไรแบบนั้นนะครับ ต้นไม้ทั้ง3ต้นนี้เป็นแบบบ้านๆเลยนะครับแล้วก็พบว่าถ้าเราเอามาอย่างละเท่าๆกันคั้นน้ำนะครับผสมน้ำผึ้งเนี่ย เป็นยาแก้ไอแก้หอบหืดและแก้ไข้ได้ดี แต่ถ้าหาได้ไม่ครบนะครับตอนที่ผมมาทำงานใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าไอ้ใบกระเพรากับน้ำผึ้งอย่างเดียวเนี่ยจะแก้ไอได้